อีกด้านหนึ่งเนี่ย เมื่อรัฐบาลไม่ทำหน้าที่นอกจากไม่ทำหน้าที่แล้วสร้างปัญหาให้กับประเทศชาติเนี่ยนะครับมันก็เดือดร้อนประชาชนนะ ที่ต้องลุกขึ้นมาทำหน้าที่ในหลายต่อหลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนกองทัพ ด้วยปัจจัยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการท้วงติงนะครับหรือการ มองประเด็นว่ากฎหมายอะไรต่างๆที่มันมีปัญหายังไงบ้างนะ วันนี้เองนะครับนอกเหนือจากที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะครับที่หน้ารัฐสภานะครับที่ สภาของเราเนี่ยนะครับ กลุ่มรวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยนะก็มีการเปิดเวทีนะครับอันนี้ ไม่ได้เรียกว่าเป็นการชุมนุมใหญ่เขาเรียกว่าเป็นการชุมนุมพิเศษ เป็นการชุมนุมนัดพิเศษที่หน้ารัฐสภานะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสดๆกันสักช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้นายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ กำลัง ขึ้นเวทีปราศัยอยู่ครับไปตามกันครับ
อ้อมเกาะกูดนะครับชิดเกาะกูดเลยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเกาะกูดไม่มีอาณาเขตสิโว้ย สภาครับ เกาะกูดเป็นของไทยต้องมีอาณาเขตเป็นของไทยครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ สภาจะต้องมีมติยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ด้วยครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ตกลงทางเขตแดนนะครับแล้วก็ตกลงผลประโยชน์ร่วมกันเขาบอกว่าจะให้หารห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเหมือนกับไทยมาเลเซีย นะครับไอ้นี่เหลี่ยมโจรเพราะว่าบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดมันอยู่ในเขตแดนประเทศไทยเว้ย ถ้าบ่อน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่ในเขตประเทศไทยต้องเป็นยังไงครับ จะต้องเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่เป็นไงครับยกเลิกครับ แล้วถ้าจะตกลงกันใหม่นะครับถ้าตกลงกันใหม่ เอ็ม โอ ยู จะหกแปด หกเก้าต่อไปข้างหน้าจะต้องใช้ นะครับ กฎ ยู เอ็น ปี หนึ่งเก้าแปดสอง ที่เรียกว่า อันโคลส หรือปีต่อๆไปที่ใหม่ล่าสุดเราไม่เอากฎหมายล้าหลังอีกแล้วใช่ไหมครับ สรุปแล้วนะครับที่พวกเรามาในวันนี้เพื่อสนับสนุนสภา ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ โดยทันทีใช่ไหมครับ ขอเสียงตบ
อ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่หน้าสภาเขาก็นัดกันตั้งแต่ สิบโมงแล้วครับเมื่อกี้สักครู่นี้ก็คุณหมอตุลนะครับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์ก็ขึ้นเวทีปราศัยเดี๋ยวก็จะมีแกนนำหลายๆคนนะครับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับประเด็นของวันนี้คือการ เ, เรียกร้องให้พรรคการเมืองทุกพรรค นะสนับสนุนในการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการกดดัน พรรคการเมืองนะครับเพราะว่ามีบางพรรคเนี่ยนะเขาก็เสนอประเด็นนี้ขึ้นมาเช่นภูมิใจไทยก็มีการเสนอประเด็นนี้นะครับส่วนพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ย ส่วนใหญ่ ไม่หือไม่อือ นะต้องใช้คำนี้เลยไม่หือไม่อือนะครับราวกับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเรื่องชายดงชายแดนนะทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับเราก็จะเห็นนะฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะ สสอย่างพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ไม่เห็นสสคนไหนนะครับออกมาตอกหน้าฮุนเซนแบบเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเลย พรรคฝ่ายค้านเองก็หน่อมแนมไปหน่อมแนมมานะครับคือ ด้านหนึ่งสถานการณ์แบบนี้นะพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนเนี่ย หาจังหวะเข้าทำคะแนนไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ตัวเองเนี่ยเคยยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามมาก่อน นะพอมีกระแสที่ เกิดสงครามขึ้นมาเกิดความกระแสความรักชาติพวกเราเนี่ยเรียกกระแสเหล่านี้ว่ากระแสชาตินิยม แต่ว่าคนบางกลุ่มนักการเมืองบางพวกเนี่ยเรียกว่าคลั่งชาติ นะ เออ คือเราเรียกว่าชาตินิยมเขาบอกว่าคลั่งชาติว่าไอ้คำว่าคลั่งชาติเนี่ยมันเป็นการด้อยค่า คนที่รักชาติ นะเออ เช่นมันก็จะมีวาทกรรมแบบที่ชอบพูดออกมาอะไรแบบนี้นะครับวาทกรรมเรื่องอะไรเรื่องอ๋อมีคนบางกลุ่มไม่อยากให้สงครามจบเพราะว่าจะได้เป็นฮีโร่ไปนานๆอะไรพวกนี้นะ เราก็ ต้องมา พูดในเรื่องเหล่านี้กันนะครับ